สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเราดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับ วันนี้นะมีอีเวนต์สำคัญตอนภาคค่ำอยู่นิดหนึ่งนะ ดูตามเวลาเนี่ยจะอยู่ประมาณช่วง สองทุ่มสามสิบนะครับอีกประมาณ เกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับเป็นตัวเลขของ เคลมว่างงานรายสัปดาห์นะครับก็ ตัวเลขคาดการณ์ไว้ที่ สองแสนสองหมื่นสามพัน ตำแหน่งนะ ถ้าตัวเลขออกน้อยกว่าคาดการณ์เนี่ยมันก็จะดีกับดอลลาร์เพราะว่า มันหมายความว่าว่างงานน้อยนะครับดอลลาร์ก็จะแข็งนะครับแต่ตรงกันข้ามถ้า ตัวเลข ตัวเลขจริงเนี่ยมันสูงกว่าคาดการณ์เนี่ยนะครับก็จะบอกว่าการว่างงานมากมีการเคลมมากนะครับเศรษฐกิจไม่ดีนะครับก็มันก็จะเป็นลบกับ ดอลลาร์นะครับเราเทรด XAU นะเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับถ้าตัวเลขตรงนี้บอกเราว่า มันเป็นบวกดอลลาร์มันก็จะเป็นโดนแรงขายเข้าไปใน XAU นะแต่ถ้าตัวเลขมันเป็น ลบกับดอลลาร์นะครับแรงซื้อก็จะเข้าไปใน XAU นะนี่โดยโดยส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวถ้าตัวเลขออกยังไงอัปเดตทีละกันนะครับเพราะว่า โอกาสที่มันจะมีผลมากๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าตัวเลขมันสูงหรือต่ำกว่าคาดมากหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่มากบางทีมันอาจจะไม่มีก็ได้ นะครับแต่ถ้าโดยส่วนใหญ่ถ้าดู Impact ตามที่เราพบนะครับ มันก็ค่อนข้างจะมี Impact ทุกครั้งนะครับ ทีนี้เราไปดูกราฟระหว่างวันนะครับ เมื่อเมื่อตอนบ่ายๆเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะยังเป็นแนวโน้มขึ้นขึ้นย่อๆได้ก่อนนะครับแต่ เนื่องจากว่าแนวโน้มมันมันไม่ค่อยมีแรงนะครับเพราะว่าในภาคบ่ายเนี่ยดูทีแล้วกันนะ คือคือในภาคบ่ายเนี่ยนะ มันมันที่มันเกี่ยวกับสกุลของฝั่งยุโรปเนี่ยสวิสฟรังยูโรเงินปอนด์เนี่ยมันเขา bank holiday กันมันก็เลยอาจจะมีผลไม่มาก นะครับ ก็น่าจะมีนัยสำคัญต่อในภาคค่ำแทนแต่ว่าพอเราดูกลางวันนะ กลางวันเนี่ย มันแนวโน้มมันมันยก high ยก low ตั้งแต่เมื่อเช้านะ นะครับทีนี้ถ้ายังไม่หลุดตรงนี้สองศูนย์เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมาทางนี้ต่อ นะครับตอนนี้มันน่าจะมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ไปไหนไกล นะครับ คาดว่าจะเลือกทางอีกทีตอนนู้นนะครับตอนข่าวมาเนาะข่าวแดงนี่นะอ่าท่านั้นมุมมองก็ยังเหมือนเดิมนะครับ คนที่ถือหน้า buy ต่ำกว่านี้นะครับสองหก สองศูนย์เนี่ยผมว่าถือดูได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอตัวเลขเฉลยอัปเดตทีนะครับ สำหรับ Bitcoin เนี่ยมันลงมาลึกอ่ามันย่อลงมาลึกผมคิดว่ากรอบนี้พอ buy ได้นะ แต่ว่าเราต้องถือไปดูคืนวันศุกร์นะครับ อ่ากรอบที่พอ buy ได้นะครับ เก้าหมื่นสามพันแปดร้อย เก้าหมื่นห้าพันสองร้อย นะ แล้วก็ ต่ำกว่า เก้าหมื่นสองพันสามร้อย stop loss นะแล้วก็ ที พี เนี่ยมีโอกาสจะขึ้นมาทาง หนึ่งแสน กับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะแต่ว่าต้องถือข้ามคืนนะครับ เราไปดูอ่าสองคู่นะครับ ไปดูที่ เอ็ม ที ไฟว์ ครับ นะครับดู XAU ก่อนล่าสุดอยู่ตรงไหนนะครับ XAU นะครับก็ยังมองเหมือนเดิมนะนะครับเป้าหมายพวกนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ นะยังมองไม่เปลี่ยนนะเพราะว่ามัน ทรงเป็นแบบเดิมเลยนะครับ ถ้าใครถือมาตั้งแต่กลางวันเนี่ยแนวนี้เป็นไปได้ฮะ นะครับแนวที่เป็นไปได้นะครับสามห้าสองหกสามห้าสองสี่ศูนย์ยังโอเคอยู่นะอ่าเดี๋ยวแท็กหน่อยแล้วกันนะ อ่า นะครับอ่ายังพอนะครับมอง ขึ้นมาทางเนาะ สองหก สามห้าสี่ศูนย์นะครับเดี๋ยวนะครับหลังข่าว ยี่สิบสามศูนย์นะครับอัปเดตครั้งนะ นะครับทีนี้เรามาขยายตัว Bitcoin นะครับเมื่อกี้มองว่า อาจจะเสี่ยงบายนะเพราะมันลงมาถึงโซนรับพอเล่นเด้งได้นะ นะครับก็ Bitcoin เนี่ยภาพเมื่อวัน วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับก็มีแรงซื้อจากตรงนี้ใช่ไหม นะครับแล้วก็เช้าวันจันทร์ขออภัยผมพูดผิด มันไม่ใช่ มันไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ นะครับคือวันยี่สิบห้าวันคริสต์มาสนะครับวันที่ตลาดปิดอ่ะยี่สิบห้านะ ยี่สิบห้าเดือนสิบสองเนี่ยนะครับมันเป็นวันคริสต์มาสนะครับตลาดตลาด forex มันปิดแต่ตลาดคริปโตยังวิ่งอยู่นะครับ ก็อ่ามันขึ้นใช่ไหม เนี่ยมันมันฟอร์มตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับไล่ขึ้นห้าเนี่ยมันเพิ่งจะจบไปเมื่อ อ่าเมื่อกลางวันนะครับแล้วมันเริ่มถอยลงมาเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้อาจจะเป็นแค่ย่อนะครับ ทีนี้ถ้าย่อลงมาส่วนรับไหนต้อง buy กลับนะแล้วก็คาดหวังมันจะกลับขึ้นมาที่ทางนี้ นะครับจากจากแนวโน้มก่อนหน้าเนี่ยนะครับมันมีการยก high ยก low อยู่มันลักษณะเป็นการย่อลึก พอย่อลึกเนี่ยโอกาสที่แนวโน้มถ้ามันขึ้นต่อมันอาจจะไปไม่ไกลนะครับแต่ว่าก็ยังพอขึ้นได้ ถ้ากรณีขึ้นต่อได้นะ อาจจะแถวประมาณหนึ่งแสนนะหนึ่งแสนสองพันบวกอะไรประมาณนี้พอได้นะครับแต่ว่ามันขึ้นกับบริบทตรงนี้ด้วยฮะ อ่าตรงนี้ด้วยนะคือเนี่ยไอ้ที่มันขึ้นไปเมื่อ อ่าเมื่อวันต่อวันแล้วเนี่ยพอมันหลุดเส้นแนวโน้มเนี่ยมันอาจจะพักพอพักเนี่ย มันเหมือนจะลงมาโซนสำคัญนะผมคิดว่าโซนนี้พอ buy ได้เนี่ย นะครับลอง buy นะกรอบนี้ buy นะครับแต่ว่า stop loss ต้องมีนะ คือหลุดตรงไหนยอมนะตรงนี้ครับยอม เก้าสองนะครับ อ่าเก้า เก้าหมื่นสองพัน หนึ่งร้อยนะครับหรือว่าเก้าหมื่นถ้วนเนี่ยเก้าหมื่นสองพันถ้วนผมว่า stop loss นะครับแล้วก็อันนี้ buy อ่าทีนี้ถ้ามุมมองเราถูกมันน่าจะกลับมาทางนี้ได้ นะครับถ้ากลับมาทางนี้ได้นะครับมัน ถ้ามันย่อและไม่ทำ low ใหม่ต่ำกว่า low เก้าห้า เก้าหมื่นห้าพันเนี่ยนะครับ ก็จะพอขึ้นมาทางแสนกว่าได้ นะครับ แต่กรณีที่ย่อลึกกว่านั้น เราก็จะวัดจากตำแหน่งสุดท้าย ถ้าในเคสที่แย่สุดที่ผมมองว่ามันจะพอ buy ได้เนี่ย มันอาจจะลงมาแถวประมาณ เก้าหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ ก็ยังพอเล่นมา ที พี ทางนี้ได้นะ ที พี ทางนี้ ที พี ก็ประมาณโซน หนึ่งแสน นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บวก นะครับ อันนี้เคสที่ว่า เขา ย่อลึกมากๆนะครับ เราพูดว่าย่อนะ ถ้ากรณีที่มันทำ low เนี่ยแสดงว่ามันจะลงมุมมองเราผิดนะ นะครับ อันนี้เป็น บี ที ซี ครับ Time Frame เอช หนึ่ง นะ นะครับ อันนี้ เอช หนึ่ง ครับ นะครับ ด้านล่างเนี่ย มันมีการยก low เล็กๆนะ นะครับ มันจะตีเส้น speed line และกำชันไว้นะครับ ถ้าไม่หลุด เส้นแนวโน้มพวกนี้มันก็ยังจะคงเป็นแนวโน้มที่ทางขึ้นได้ แต่ถ้าหลุดเนี่ยอาจจะต้องตี นะครับ ตอนที่เขาแรงซื้อกลับไปใหม่นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ย ถ้ามุมมองไม่ผิดนะ คนที่ถือหน้า buy อยู่นะครับ ในกรอบใกล้ๆตรงนี้ผมว่ายังพอถือได้นะ กรอบนี้นะถ้างั้นเดี๋ยวผม จะแคปอันนี้ส่งไปก่อนแล้วกันนะ นะครับอ่ะทีนี้อีกคู่นึงแล้วกันนะ ดู usoil นะครับ usoil เนี่ย แนวโน้มมันยังขึ้นต่อได้นะ อ่าอันนี้ usoil time frame หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวดูภาพใหญ่กันนิดดีกว่าครับ อ่า time frame day นะ time frame day เป็นการเด้ง rebound นะ นะครับเป็นการเด้ง rebound แต่ว่าถ้าดูในภาพ ภาพ time frame day เนี่ย ถ้าเขายังคงมีแรงซื้อกลับเนี่ย มันก็ยังพอขึ้นมาได้ประมาณหนึ่ง นะครับ ถ้าในระยะ สั้นๆนะครับ คิดว่าแถว เจ็ดสิบจุดเจ็ด อ่าแถว เจ็ดสิบเอ็ด มีโอกาส นะครับ แต่ว่าถ้าเรา เทรดสั้นมากๆเนี่ย อาจต้องดูตรงนี้นะ ผมคิดว่าถ้างั้นเราก็ไปดู time frame สักสี่ชั่วโมงเนี่ยสี่ชั่วโมง ถ้าดูแนวโน้มเนี่ย คนถือหน้า buy ผมว่ายังถือได้นะ นะครับ หรือว่าเดี๋ยวถ้าลงมาโซนไหนเราไปได้ ด้านบนอาจจะตีตัวเส้น speed line ไล่คำชันไว้นะ มีการยก high ยก low นะครับ ถ้าขึ้นทำ swing high swing low แบบนี้ แนวที่มีโอกาสจะขึ้นถึงนะ อ่า เจ็ดสิบสองจุดห้า อ่าถ้างั้นผมว่าคนถือหน้า buy ถือได้นะ แล้วก็ไกลกว่านั้นมีเจ็ดสิบสี่ครับ นะครับถือ ถือดูวันศุกร์หน่อยแล้วกันนะถ้าต้นทุน buy ดีๆคือถ้าใคร buy ต้นทุนต่ำกว่านี้นะ นะอ่าถ้าต้นทุน buy ต่ำกว่า อ่า หกสิบเก้าจุดเจ็ดห้าเนี่ยผมว่าถือได้นะ นะครับหรือว่าถ้าลงมา buy นะครับแต่ stop loss ต้องมีนะ stop loss เนี่ยฐานนี้ครับ หกสิบแปด หกสิบ แปดนะครับ หรือว่า stop loss จุดที่สองก็คือ โลก่อนหน้า หกสิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับอ่า buy กรอบนี้นะ ผมว่าพอได้อยู่ นะครับแล้วก็หา ที พี ตรงนี้ นะครับออยนะ Time Frame เอช สี่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวตอน สองทุ่มสามสิบเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีผล เข้าไปบ้างนะก็ อัปเดตกันอีกทีแล้วกันนะสำหรับออยนะ บายนะครับ บายเพิ่มแล้วกันเพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็บายมาแล้วนะบายเพิ่มนะครับกรอบ หกสิบเก้า จุดเจ็ดห้านะครับ หกสิบเก้าจุดห้า นะครับ stop loss หกสิบแปด นะครับ หกสิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับ ที พี เจ็ดสิบสองจุดห้านะครับ เจ็ดสิบสี่ นะครับ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ นะครับคือมันมันขึ้นอยู่ว่า เราทนถือได้ขนาดไหนนะเพราะว่าบางที ตัว น้ำมันเนี่ยเวลามันขึ้นมันขึ้นสุดแล้วมันย่อลึก นะครับบางทีเราบอกว่าไม่ไม่อยากทนก็ย่อลึกนะอาจจะต้อง ที พี ไปบางส่วนอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวค่อยอัปเดตไปทีละช่วงแล้วกันนะครับไอเดียของ XAU นะครับยุดออยแล้วก็ Bitcoin พักค่ำนะสวัสดีครับ